การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ 2024 กำลังใกล้เข้ามา ตอนนี้หลายสำนักโพลก็เริ่มจัดสำรวจความคิดเห็นประชาชน ระหว่างคามาลา แฮร์ริส กับโดนัลด์ ทรัมป์ ใครจะชนะ เช่นเดียวกับที่ร้านโลเชลส์เบเกอรี่ในเมืองฟิลาเดลเฟีย ในรัฐเพนซิลเวเนีย ที่เริ่มทำโพลเลือกตั้งประธานาธิบดีกับเขาด้วย เรียกกันว่าโพลคุกกี้ ตัวชี้วัดว่าใครจะชนะเลือกตั้ง โดยจะวัดกันที่ยอดขายเป็นหลัก ระหว่างคุกกี้แฮร์ริสห่อสีน้ำเงิน กับคุกกี้ทรัมป์ห่อสีแดง แบบไหนมียอดขายมากกว่ากัน หน้าตาของคุกกี้โพลเลือกตั้งประธานาธิบดี ก็จะเป็นคุกกี้น้ำตาลรูปทรงกลมแบบนี้ แต่ละชิ้นจะมีความกว้าง 4 นิ้ว ของเดโมแครตจะโรยหน้า sprinkle สีน้ำเงินขาว และข้อความแฮร์ริส 2024 ส่วนของรีพับลิกันจะเป็นสีแดงขาว พร้อมข้อความทรัมป์ 2024 แคทีนโลเชลเจ้าของร้านบอกว่าได้จัดทำโพลคุกกี้ ชี้วัดผลเลือกตั้งประธานาธิบดีแบบนี้มาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งปี 2008 ตอนแรกกะว่าจะทำแบบขำๆ แต่ปรากฏว่าลูกค้ากลับจริงจัง แห่มากว้านซื้อคุกกี้ทีมที่ตัวเองเชียร์อยู่ บางคนขับรถนานหลายชั่วโมงเพื่อมาซื้อคุกกี้ด้วยตัวเอง และบางครั้งก็มียอดสั่งซื้อมาจากรัฐที่ห่างไกลอย่าง阿拉สกาจะว่าไปโพลคุกกี้ของร้านนี้ก็แอบแม่นยำอยู่ สามารถทำนายผลเลือกตั้งถูกทั้งหมด 3 ครั้ง พลาดเพียงแค่ครั้งเดียว คือเมื่อครั้งที่แล้วปี 2020 ซึ่งในครั้งนั้นทรัมป์พ่ายให้กับโจไบเดน เมื่อเร็วๆนี้ทรัมป์ได้โพสต์เรื่องเกี่ยวกับโพลคุกกี้ที่เพนซิลเวเนียแห่งนี้ทางโซเชียลมีเดียของเขาทำให้ผู้สนับสนุนของเขาแห่มาซื้อ ล่าสุดคะแนนโพลคุกกี้ของทรัมป์นำโด่งเหนือแฮร์ริสที่ 12,558 ชิ้น ต่อ 889 ชิ้น นับเป็นผลโพลเลือกตั้งสหรัฐที่สองผู้สมัครมีคะแนนนำทิ้งห่างกันมากที่สุด แต่เจ้าของร้านบอกลูกค้าเสมอว่าอย่าไปซีเรียสมาก เพราะโพลคุกกี้แบบนี้ไม่มีหลักการอะไรชี้วัดเลย แค่รักใครชอบใครก็ซื้อคุกกี้ของฝั่งนั้น
Just like a fun, non-stressful tally that we're taking. It's definitely not scientific. It's just a delicious way, I say, to take the pressure off what is going on with the election, all the ads, all the campaign stuff, just a cookie.
เธอยังบอกว่าธุรกิจขนาดเล็กก็สามารถได้รับประโยชน์จากการเลือกตั้ง หากว่าทำได้อย่างถูกต้อง ทำให้เป็นเรื่องสนุกได้โดยไม่ล้อเลียนคนอื่น ไม่พุ่งเป้าโจมตีผู้สมัครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และเมื่อเกี่ยวกับเรื่องการเมืองต้องปฏิบัติต่อผู้สมัครอย่างยุติธรรมทั้งสองฝ่าย แม้จะเป็นเพียงแค่โพลคุกกี้ก็ตาม